ณตอนนี้คำทำนายของหลวงพ่อท่านได้พุทธทำนายไว้ล่วงหน้าคือ1โรคระบาดเกิดขึ้นไปแล้วก็คือโควิด 2ความวุ่นวายในบ้านเมืองก็คือการแตกแยกแบ่งเป็นฝ่ายมาเรื่องที่3ก็คือเรื่องสงครามปัจจุบันเนี้ยจากปืนกลเล็กๆจากระเบิดเล็กๆตอนนี้จะเข้าสู่ภาวะนิวเคลียร์แล้วที่อันตรายและน่ากลัวตามที่หลวงพ่อพุทธยากรไว้ ทำไมหลวงพ่อต้องทำพระหางหมากท่านขอกำลังพระพุทธเจ้ากำลังเทพพรหมเทวดาทั้งปีหลวงพ่อปานพระบานมโคไปที่สุดขอให้กันรังสีนิวเคลียร์เพราะหลวงพ่อท่านเนี่ยนั่งจนได้ฌานหรือรู้ล่วงหน้าได้
พี่ไม้เอาผ้าหางหมากมาพูดนู่นนี่นู่นนี่ปั่นราคาได้ไหม
มันไม่สามารถบังคับคนที่ว่าเช่าหาบูชาได้
ตอนนั้นบอกว่าเช่ามาองค์หนึ่ง30,000ปัจจุบันตอนนั้นกี่พัน
ส่วนใหญ่ถ้าสวยๆก็ไม่เกินหมื่นพอมาครบปีนี้มันมีเรื่องสงครามขึ้นมาเนี่ยราคานั้นเราเช่าไม่ได้ ถ้าเราเปรียบเทียบพระสร้าง1 ล้านองค์เราออกได้ราคาหลักหมื่นองค์สวยๆแชมป์ตอนนี้พระหางหมากออกได้ราคาเกือบแสน
ในส่วนของชุดนี้คือเป็นชุดที่พี่ไม้เก็บแล้วมีประกวดอีกใช่ไหมครับตรงนี้โคตรเยอะเลยนะพี่ไม้นี่ถามจริงไปประกาศพี่ไม้ได้ครบยังครับเนี่ย
ใช่ใช่ ยัง ได้เหลืออีก2 งานนี่ก็เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับซอฟต์
ซอฟๆนี่นะข้างหลังนี่ยังมีอีกนะเนี่ย